วันนี้อากาศดี ตั้งแต่บ่ายมา ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วยังมีแสงแดดอยู่เลยครับ ดูท้องฟ้าเป็นไง สีฟ้าไม่มีก้อนเมฆเลย หนาวอยู่ มีลมพัดหนาวอยู่เว้ย ชิเล่นอะไรหรอ ว้าว มันจะใส่หัวนะ มันจะตกใส่หัวนะครับ จะหาว่าแม่จ๋าไม่เตือน ตักใส่รถสิลูก เอา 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 สนุก เฮ้ย สนุก เริ่มหนาวแล้ว มีแสงแดดอยู่ แต่ว่าก็แสงแดดมันก็อ่อนแล้วเนาะ UV มันอ่อนแล้วมันก็หนาว เสียงนกเขา <laughs> ตักก้อนหินใส่เจ้าของ ขอบคุณครับ Thank you. Thank you. You're so kind. อ้าว ไม่ใส่รถแล้วทีนี้ตักใส่แม่แล้ว เอา เอา ขอบคุณครับ ใส่ในรถนู่นสิลูก ใส่ในรถนู่นน่ะ <laughs> เอามือหยิบใส่ เอามือหยิบก้อนหินใส่พลั่ว ไอ้ที่ตัก โอ้ย ก็มาใกล้เหลือเกินเนาะ อีกคนนึงถอยห่าง อีกคนนึงก็เบียดมา <laughs> เบียดมา ไม่ได้เห็นหน้าหรอกทุกคน